เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูราดข้าวกันครับ อย่างหมูกระเทียมไข่ขยี้และเป็นเมนูที่จบในกระทะเดียวได้เลยทั้งหมูทั้งไข่เริ่มแรกเลยนะครับเรามาเตรียมหมักหมูเราเลือกใช้เป็นสันในหมูทั้งหมดห้าร้อยกรัมหมักด้วยสามเกลอหนึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำหวานครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะและพริกไทยป่นตามชอบได้เลยนะให้ใช้มือนวดจนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันดีครับเรานวดไปประมาณห้านาทีพวกเครื่องปรุงเขาก็จะแห้งซึมเข้าเนื้อหมดอ่ะพักทิ้งไว้ก่อนครับคราวนี้มาเตรียมกระเทียมเจียวตั้งกระทะเลยครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปตามด้วยกระเทียมสับระหว่างที่เจียวก็ใช้ตะหลิวคนๆเขาจนได้สีเหลืองอ่อนประมาณนี้จากนั้นก็เอาขึ้นไปพักไว้ได้เลยเอาล่ะคราวนี้ก็ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวพร้อมกระเทียมลงไปด้วยนะครับจากนั้นเราจะใส่หมูหมักตามลงไปเราจะแบ่งหมูเอามาผัดให้กินได้ประมาณสองคนจากนั้นก็ผัดเลยครับด้วยไฟกลางเอาล่ะคราวนี้ก็ใส่ไข่ลงไปครับเราจะใส่ทั้งหมดสองฟองนะให้ใช้ตะหลิวค่อยๆยีไข่แดงให้ทั่วๆส่วนความสุกเราจะให้เขาคล้ายๆกับไข่ลวกนะครับหรือใครจะเอาแบบสุกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะแล้วแต่ชอบเลยเดี๋ยวเราเอาไปราดข้าวกันเลยครับ